เคยประสบความสำเร็จเป็นพระนางเจ้าบทบาทพระนางคู่ขวัญที่คงความประทับใจสำหรับแฟนละครมาหลายๆเรื่องตั้งแต่แรงเงา อุ้มรัก สวรรค์เบี่ยง สูตรเสน่หา และ 365 วันแห่งรัก ล่าสุดหลังจากเวลาผ่านไป 11 ปีย่าง 12 ปีนักแสดงคู่ขวัญแฟนละครเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์และแอนทองประสมตัดสินใจหวนกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องซุปตา 2550 ของผู้จัดบุษกรวงศ์พัวพันธ์บริษัทซิติเซนเคนจำกัด โดยผู้จัดคนเก่งหน่อยบุษกรเปิดเผยว่าละครเรื่องนี้เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงทั้งเคนและแอนรับบทเป็นซุปตาในอดีตที่จะต้องกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายรวมทั้งสถานการณ์น่ารักๆและเรื่องราวสนุกสนานต่างๆเกิดขึ้นเป็นละครฮาๆดูแล้วยิ้มไม่อยากเล่าเยอะค่ะเดี๋ยวรอ fitting เปิดกล้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน ก็เท่ากับว่าเป็น 11 ปีที่เราคอยแฟนๆติดตามความคืบหน้าของละครซุปตา 2550 เร็วๆนี้ทางช่อง 3 กด 33